เป็นการเนื้อหาบิดบิดเบือน ว่างั้น อ้าว ตายแล้ว แค่โพสต์กระชายขาวก็โดนบล็อก เขาไม่ให้พูดเกี่ยวกับโควิดเลย ถ้าถ้าคนที่มีคนติดตามเยอะๆ หรือข้อมูลชี้ข้อมูลทางการแพทย์หรือวัคซีนหรืออะไรเนี่ย เขาจะไม่ให้เราโพสต์เลย เพราะว่าไม่รู้เป็นไร เฟซมันจะ เอ ไอ มันตรวจจับเจอแล้วมันก็จะบล็อกเราเลย หาว่าเราแบบเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรืออะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเราก็เอาข้อมูลมาจากเขานั่นแหละมาเผยแพร่ต่อ <laughs> เหนื่อยใจ ผมก็เป็นคนแบบไม่อยากเล่นเฟซเฟซหลายเฟซอ่ะ ผมก็เลย รอเฟซนี้เฟซเดียวให้กลับมานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็มาสิงสถิตอยู่ในอ่า TikTok ไลฟ์ TikTok นะครับ มีอะไรก็ บอกกล่าวพี่น้องกันทางนี้นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ แชร์เรียบร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ออมแอม ออมแอมน่าจะรออยู่ออฟฟิศนะครับ
เปิดเลยบอครับ เขาบอกให้ได้ติดอันนี้ ไปยังไงนี่ ให้สตาร์ทสตาร์ทรถ
สตาร์ทกด
กุญแจอยู่ไหน สตาร์ทแบบไหน ปุ่มนี้เหรอ
อย่าเบรกแล้วกด
กูเหยียบนี่ เหยียบนี่ลงไป กดนี่ใช่ไหมไป แล้วก็กดนี่ไฟเขียวๆนี่ กด
นี่
เอียงเอียงเอียง
ลงโค เก้าสิบหกปีฮะ สตาร์ทรถให้ด้วยวันนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยเด้อไปไป นะครับ ก็ขอให้เป็นรถที่ค้ำคูณค้ำคูณ แฟนเจวันสวยไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบ สวยสวยสวยรถน้องสวยมาก
วิทะเบียนรถเหมือนกันเลยนะห้าเก้า
เออ แปลกบังเอิญมากบังเอิญมาก
ลงลงท้ายด้วยห้าเก้าบังเอิญมากเลยวะ อันนี้มันไม่ได้เลือกอันนี้เขาเลือกให้มันนะศูนย์อะ
เออเขาเขาเลือกมา
บังเอิญมากห้าเก้าต้องมาแล้ว
มันอืม
สวยมากเลย ทำของ
น้องยีนมายังงอน
กำลังมา
ตามหน่อยเสร็จแล้ว
แกว่าหิวข้าว
อะไรนะ
ไอ้แกมันว่าหิวข้าว
ไปกินที่ออฟฟิศกับข้าวเยอะเลย
อืม
กลับออฟฟิศเลยเพราะจะไปเตรียมงานปลายด้วยช่วงบ่ายเขาจะไลฟ์กัน กลับไปกินข้าวออฟฟิศนะ เพราะกับข้าวเยอะมากเดี๋ยวมันจะไม่หมด เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะเลย เชิญป้าก้อยด้วยแม่เบนด้วย
ปกอยว่าเดี๋ยวเอาสุดมาช่วยคน
ไปไหมนี่
ปกอยว่าเดี๋ยวเอาสุดมา
ไม่มีความบังเอิญ เออกอไก่เหมือนกันด้วย
หรือเปล่าไลฟ์สด
เออว่าเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเพิ่งสังเกต
ปกอยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยจุดจับจุด
เพิ่งสังเกตเหมือนกัน เอฟ ซี กับตาดีดีเนาะ เอฟ ซี นี่เก่งครับ
อะไร
เขาบอกว่ากอไก่เหมือนกันด้วยพี่สิงห์ดูดิ
หรอ
เออ
เออจริงว่ะ
ตาดีกว่าเขาบนนี้ เอฟ ซี นะ
ดีเดี ทะเบียนรถเดี๋ยวเขา
คำว่าช่างสังเกตกับจับผิดเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
เออ
เอฟ ซี เราเนี่ยไม่รู้ว่าจับผิดหรือช่างสังเกตนะครับ
มาน้องไป
เขาใส่นาฬิกาคู่กันกับเห็นได้เหมือน
อันนะ
มาเดี๋ยว
ก็คือไปแล้วเนาะรถเนาะก็ได้
เฮ้ยตาดีครับ
ซื้อมาแล้วจะเอาไป
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมี live stream จากบริษัทให้ชมกันนะครับ เพจ บ้าน บ้านสิงห์อ่าเพจบ้านสิงห์นะครับ หรือเดี๋ยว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 เขาจะแชร์กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปไปดูมันเพราะเพจมีหลายเพจมากตอนนี้ แต่น่าจะเป็นเพจบ้านสิงห์นะ
อ๋อใช่ไหม
เดี๋ยวรอติดตาม
อ่า
ก็จะมีการไปก็จะรับของขวัญจากพี่พี่ เอฟ ซี ทาง stream สด
เขาก็มาเพิ่นเอามาแจกเลยล่ะค่ะ
ก็ มีโชว์ อ่าเล็กๆจากนุกปายนะครับ แล้วก็มีเอ่อ เพื่อนเพื่อนพี่น้องศิลปินนักร้อง พี่ๆทีมงานในบริษัทก็จะมาอวยพรให้น้องปาย แล้วก็ โอ้หลายอย่างอยู่นะครับ กิจกรรมในวันนี้
กระเป๋าหนู
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าจอนะครับ
หนู
ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับสี่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะครับ
ใครไม่เป็นถือกระเป๋าเหรอมึงอ่ะ
โทรศัพท์นุก
ลูกธนดลใส่แม่เป็นถือกระเป๋านิสัย
ป้าด
แม่เป็นก็ไม่รู้เด้อุ้ยกระเป๋านุกพะนะ
ใส่ฮอดแม่ถือกระเป๋าเด้ซุมือนี่ก้าวหน้าเด้ นุกธนดลนะใส่แม่เขาอ่ะ
แขนมันหรือเปล่าเสียง
ใส่แม่เขาอ่ะ
แขนเหรออะไร
ไม่ไม่ครับให้ให้ก่อนครับ
เออเราก็ไปผูกเองก็ได้
อ๋อถูกออกได้มั้ง
ปลายไปไหนแล้วล่ะ
ตกลงหรอ
อ๋อไปส่งหลวงปู่ไปส่งหลวงปู่ ก็ สวยงามสวยงามนะครับ ชอบจังเลยอ่ะเออข้างหลังนั่งได้สาม สามคนโดยประมาณ สวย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  โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ ไปเจอกันช่วงบ่ายที่ live live streaming ของทางบริษัทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าจะไลฟ์ที่เพจอะไรนะครับ เดี๋ยวให้น้องนกกับน้องปาย
แล้วหนึ่งสองสาม
กลับไปแวะทานข้าวก่อนนะครับ
นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวย
ทุกคนก็พักทานข้าวนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะทุกคนนะครับช่วงนี้โควิดระบาด ก็ป้องกันตัวเอง save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับเราไม่สามารถจะ save คนอื่นได้เลยนะครับเราต้อง save ตัวเองนะครับ
ๆ
<laughs>
หนึ่งสองสาม นะคะ
รักบ้านสิงห์ขอบคุณครับ
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
มาทำไม อ่าอ่าเดี๋ยวนะฮะ มีมีมีแขกรับเชิญมาครับผม คุณแจ็คกี้ณัฐวุฒิครับคุณมาทำไมครับผม
ผมมาทำบุญครับ
คุณมากับใครครับ
มาคนเดียวครับผม
มาคนเดียวนะฮะตอนนี้เขาเสร็จแล้วครับเขากำลังจะกลับออฟฟิศครับคุณแจ็คครับ
เขาเสร็จแล้วมึงมาทำไม เสียงพี่ไง
ผมมาเพื่อให้รู้ว่าผมมา
มันเป็นกันอย่างนี้ไงไอ้พวกเนี้ย ตื่นไม่ค่อยทันหรอก ไม่เป็นไรนะฮะก็เอาที่สะดวกนะครับวันนี้เป็นวันดี ปายก็ไม่อยากจะด่าใครเพราะปายไม่ด่าใครอยู่แล้วนะฮะ
ด่าผมไม่แล้ว
<laughs> ด่านกใช่ไหมด่าแต่นก
ด่าแต่ผม
เออนี่ด่าในผู้เดียวเนี่ย
ด่าแต่ผมบริการด่าปืน
เออ
ก็สี่สี่พันแปด
แล้วไม่ใช่รถคุณไปตอบแทนเขาได้ไง
ความแรงเหรอไม่ใช่ความแรงนี่เหรอ
มันไม่ได้ลูก ไม่ได้
เนี่ยไอเราซื้อ
ไม่ได้จริง
โอเคทุกคนไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเจอกันช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ไปพักผ่อนกินคงกินข้าวแล้วก็จะเตรียมงาน Happy Birthday ในช่วงพักบ่ายนะครับไปปลายลานิดนึง ก็เจอกันช่วงบ่าย
เจอกัน live stream ช่วงบ่ายนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยตั้งแต่รับรถแล้วก็มาวัดมาทำบุญด้วยกันนะคะมาบุญ พร้อมกันนะคะพี่ๆก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณถ้าไม่มีพี่ๆก็ไม่มีรถคันนี้ไม่มีเจ้ายักษ์คันนี้นะครับก็ขอบคุณกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญเลยถือว่าเป็นสะพานมาสู่น้องทุกๆอ่า